สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับทางช่องดูดวงกับฐิติ ช่องดูดวงกับฐิติเนี่ยนะครับเป็นการดูดวงด้วยศาสตร์แห่งไพ่ ทาโร่ครับ วันนี้นะครับเป็นคิวความรักคนโสดนะครับของคนที่เกิดในราศีกันย์นะครับประจำครึ่งเดือนหลังของเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้แหละครับ ก่อนอื่นต้องเรียนท่านแบบนี้นะครับว่าการดูดวงความรักของผมเนี่ยนะครับไม่ใช่แค่ว่าจะบอกท่านว่าเฮ้ยท่านเจอคนที่ใช่คนที่ใช่เป็นแบบนั้นแบบนี้นะครับ ผมเนี่ยจะมาวิเคราะห์ให้ฟังว่าไอ้คนที่ท่านคิดว่าเป็นคนที่ใช่เนี่ยนะครับการที่เขาเข้ามาในชีวิตเราเนี่ยนะครับ เขาจะมาช่วยส่งเสริมในเรื่องของหน้าที่การงานของเราหรือเปล่าหรือจะมาช่วยส่งเสริมในการทำมาหากินในการได้เงินได้ทองของเราหรือเปล่าหรือจะเป็นในแบบตรงกันข้ามนะครับมาช่วยทำลายการงานของเราหรือจะมาช่วยสูบเงินสูบทองเงินเราให้เราหมดเงินไปนะครับผมจะมาช่วยท่านดูในข้อนี้ด้วยนะครับ อ่ะงั้นมาเริ่มกันเลยนะครับ ต้องเรียนท่านแบบนี้นะครับคนราศีกันเนี่ยนะครับได้รับอิทธิพลนะครับของดาวพุธเนี่ยนะครับ คู่คู่สมพงษ์คู่เหมาะสมในการดำเนินชีวิตเนี่ยนะครับก็ต้องเป็นคนนะครับที่ได้รับอิทธิพลของดวงจันทร์นะครับ อ่ะคนที่รับได้รับอิทธิพลของดวงจันทร์นะครับก็คือราศีกรกฎนั่นแหละครับ การที่เราจะรู้การที่เราต้องรู้นะครับเกี่ยวกับคู่สมพงษ์ว่าราศีนั้นอยู่ภายใต้ดวงดาวนั้นราศีนี้อยู่ภายใต้อิทธิพลของดวงดาวนี้นะครับแล้วราศีสองราศีเนี่ย ถ้ารู้ว่าสมพงษ์กันนะครับมันก็จะดีนะครับเพราะว่าอะไร ถ้าเรารู้เรื่องพวกนี้นะครับเราจะหา คู่อย่างนี้คือถ้าเราหาคู่ที่เป็นคู่สมพงษ์เรานะครับมันก็จะส่งเสริมนะครับในเรื่องความรักในเรื่องหน้าที่การงานแล้วก็ในเรื่องของเงินเงินทองทองเนี่ยนะครับอยู่กันไปเนี่ยไม่ต้องกัดก้อนเกลือนะครับแต่เป็นคู่สมพงษ์กันนะครับมีแต่เจริญก้าวหน้า อ่ะ งั้นมาคุยครับเรื่องไพ่นะครับอ่ะวันนี้เป็นไพ่ของคุณ ราศีกันนะครับคุณราศีกันนะครับไพ่เจ้าตัวคุณเนี่ยนะครับไพ่ที่โดนพื้นฐานคุณเนี่ย ดีมากๆนะครับความรักครึ่งหลังพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับคุณได้ไพ่เดอะซันครับ ไพ่เดอะซันเนี่ยนะครับไปถามหมอดูคนไหนก็จะบอกเหมือนกันเลยนะครับว่าดีนะครับทำนายความรักก็ดีทำนายเรื่องการงานก็ดีทำนายเรื่องการเงินการทองเนี่ยก็ดีนะครับอยากจะได้ดีๆเนี่ยครับเจอไพ่วันนี้ดีหมดทุกอย่างเลยนะครับ เพียงแต่นะครับไอในไพ่ปัจจุบันไพ่ตัวตนคุณนะครับเป็นเดอะซันนะครับแสดงว่าเป็นคุณเป็นคนเพียบพร้อมนะครับทั้งในรูปเขาเรียกอะไรรูปลักษณะด้านนอกเนี่ยนะครับก็คือหน้าตาผิวพรรณการแต่งเนื้อแต่งตัวทรัพย์สมบัติหน้าที่การงานนะครับ เพียงแต่ว่าไพ่ที่ขึ้นข้างคุณเนี่ยนะครับ มันเป็นไพ่นี่นะครับ เก้าถ้วยครับไพ่เก้าถ้วยหมายความว่าไงคุณเนี่ยเจ้าชู้ชิบหายเลยนะครับต้องใช้คำนี้นะครับเจ้าชู้ยักษ์ยักษ์ใหญ่ยักษ์โตเลยจริงๆนะครับเพราะอ่ะถ้าถ้าท่านอ่ะหลายๆท่านบอกให้ช่วยอธิบายไพ่หน่อยนะครับอันนี้ไม่ต้องมีความรู้นะไพ่เก้าถ้วยเนี่ยนะครับคุณเห็นว่าถ้วยเนี่ยมันแทนหัวใจหรือความรักต่างๆนะครับ คุณมีต้องเก้าใบเนี่ยนะครับแล้วคุณก็เลือกไม่ได้แต่คุณก็เหมา เหมาทั้งเก้าเลยนะครับอ่ะ เพียงแต่ว่าโดยพื้นฐานคุณอย่างที่บอกนะครับอย่างที่บอกคุณเป็นคนหน้าตาดีคุณฐานะดีการงานดีแล้วคุณก็เจ้าชู้นะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่ที่ผมดูเนี่ยไพ่ในอดีตเนี่ยนะครับ ไอ้สิ่งเหล่านี้เนี่ยนะครับเอ่อมันสร้างปัญหาให้คุณนิดนึงนะครับที่ผ่านมาเนี่ยนะครับคุณน่าจะมีปัญหากับใครนะครับถ้าคุณเป็นผู้ชายเนี่ยนะครับคุณน่าจะมีปัญหากับผู้หญิง นะครับแล้วก็เออผมผมมองสองอย่างนะผมดูจากไพ่รอบข้างเนี่ยนะครับหนึ่งคุณไปทำเขาท้องสองก็คือไอ้คู่ครองเขาเนี่ยนะครับหรือคุณไปยุ่งกับคนที่เขามีเจ้าของอะ คู่ครองเขาเนี่ยนะครับตามมาเอาเรื่องคุณนะครับ ซีเรียสมากเลยนะครับตามเรื่องคุณเนี่ยนะครับเพราะว่าอะไรนะครับมันมีไพ่ใบที่มันขึ้นว่ามันเกิดเรื่องเกิดราวใหญ่โตนะครับ นี่ครับไพ่ใบนี้นะครับ ไพ่ The Justice นะครับในความหมายของที่นี้นะครับผมเข้าใจอย่างนี้นะครับหนึ่งนะครับ ไอ้เรื่องเมื่อกี้ที่บอกคุณมีปัญหากับนั่นนะครับเอ่อคนในอดีตนะครับคุณต้องไปขึ้นโรงขึ้นศาลนะครับเสียเงินเสียทองนะครับแล้วก็สู้กันแบบ นะครับน่าดูเลยนะครับสองก็คือ อย่างที่บอกนะครับเอ่อหนึ่งคุณไปอ่าอย่างที่บอกนะครับปัญหาในอดีตคุณหนึ่งคุณไปทำเขาท้องสองก็คือไอ้เจ้าของเก่าเขาตามมาทวงคืนนะครับ ไพ่ใบนี้ก็คือว่า คนที่เขาเขาได้รับได้รับเอ่อเขาเรียกอะไรได้รับผลกระทบจากการการกระทำของคุณนะครับการไปเช่าชู้เจ้าชู้ยักษ์ของคุณเนี่ย เขาตามมาทวงความยุติธรรมครับคือถ้าถ้าคุณคนเก่าเขามีสามีแล้วเนี่ยครับคนเก่าก็ตามมาเอาเรื่องคุณนะครับว่าเฮ้ยคุณไปยุ่งกับเมียเขานะครับสองก็คือถ้าคุณไปทำเขาท้องเนี่ยนะครับตอนนี้คนที่เขาเอ่อคุณไปทำเขาท้องเนี่ยเขาก็มาเรียกร้องความยุติธรรมแล้วนะครับ แล้วเท่าที่ผมดูเนี่ยนะครับจากใบนี้นะครับ คุณนะครับเสียเงินเสียทองนะครับไปกับ ไอ้ไอ้คดีความเนี่ยนะครับค่อนข้างเยอะเลยนะครับห้า ห้าเหรียญเนี่ยนะครับดูจากนี้ก็น่าจะเยอะนะครับอ่ะ แต่ถึงแม้นะครับถึงอดีตที่ผ่านมานะครับคุณเจอปัญหาเหล่านี้แล้วนะครับคุณก็ยังไม่ได้ยอมหยุดนะครับ คุณก็ใช้วิธีเดิมๆนะครับจีบสาวนะครับโดยใช้สตุ้งสตังนะครับคุณใช้เงินแก้ปัญหาทั้งหมดเลยนะครับต้องเรียนแบบนี้นะครับในอดีตที่ผ่านมาคุณมีปัญหาคุณก็ใช้ตังนะครับฟาดหัว ใช้คำนี้เลยนะเพื่อจบปัญหาปัจจุบันเนี่ยคุณก็ยังก็ยัง ใช้วิธีนี้อยู่ เพียงแต่ว่าปัจจุบันแล้วไปอนาคตเนี่ยนะครับเออผมว่าคุณก็ยังมีปัญหาเรื่องพวกนี้พวกเก่าๆพวกนี้อยู่นะเพราะคุณรู้อะไรไหม คุณได้ไพ่เดวิลครับ ไพ่ Devil เนี่ยนะครับมันบอกว่ายังไงนะครับโดยความหมายของไพ่ Devil ในเรื่องความรักเนี่ยนะครับมันก็จะหมายความว่าคุณเนี่ยนะครับงมงายคุณหมกมุ่นอยู่กับเรื่องความรักรักใคร่ใคร่นะครับคุณที่จริงคุณมีโอกาสดีนะครับชีวิตคุณไปก้าวหน้าเลยนะครับแล้วก็ไอ้เรื่องการงานคุณแม่งก็ก็สุดสุดยอดเลยนะครับดูแล้วจากได้จากดาบเนี่ยนะครับเป็นคุณเป็นแบบคนที่มีความรู้ความสามารถเลยนะครับ เพียงแต่ว่าคุณเนี่ยเลือกช่องทางนะครับถึงแม้ว่าปัจจุบันถึงแม้อดีตที่ผ่านมาคุณมีปัญหาแต่ว่าปัจจุบันก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงคุณนะครับคุณก็ยังหมกมุ่นเรื่องพวกนี้อยู่นะครับเรื่องรักๆไข้ไข้สุนาสุรานาลีกีฬาบัตรต่างๆเนี่ยคุณหมกมุ่นเต็มรูปแบบเลยนะครับแล้วไม่มีท่าทางว่าจะเลิกเลยเพียงแต่อย่างนี้นะครับ ผมว่าในอนาคตอันใกล้เนี่ยไม่ไกลเนี่ยคุณน่าจะแป๊กละ คุณน่าจะเริ่มเริ่มกลับมามีปัญหาเก่าๆแล้วนะครับเพราะว่า มันมันขึ้นไพ่ใบนี้ครับ เข้ามาประกอบกับประกอบกับไพ่ใบนี้นะครับมันหมายความว่ายังไงอ่ะอย่างที่ผมบอกนะคุณจะหมกมุ่นกับเรื่องพวกนี้นะครับแล้วอย่างที่สองก็คือคุณได้ไพ่ใบนี้นะครับ จะมีผู้หญิงนะครับคิดว่าหลายคนนะไม่ใช่คนเดียวนะครับ ที่ที่ที่เข้ามาหาคุณนะครับในช่วงนี้นะครับคุณก็ไปเกี้ยวพาราณสีไปอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ น่าจะดูจากไพ่ดูจากไพ่ใบนี้นะมันทายว่าเอ่อภาษาบ้านผมนะขอโทษทีนะคุณ featuring กันแล้วนะครับแล้วคุณก็อยู่ด้วยกันแบบเงียบๆนะครับแต่ผมอยากจะบอกคุณราศีกันนะครับว่าผู้หญิงคนนี้สวยจริงนะครับ แต่แต่ sense ที่มันบอกเนี่ยคือคุณคนนี้แกมีเจ้าของแล้วนะครับมีผัวแล้วนะครับงั้นเข้ามาหาคุณเนี่ยนะครับเขาก็รู้ว่านะครับคุณเป็นหนุ่มหล่อนะครับเอ่อโอเคก็คงจะพูดได้ก็คือมีเรื่องเซ็ก หนึ่งนะครับแต่ว่าเรื่องสำคัญที่เขาต้องการหาคุณนะครับก็คือเรื่องเงิน นะครับไม่มีอะไรมากกว่านั้นเลยนะครับไม่มีอะไรมากกว่านั้นเลยก็คือเรื่องเซ็กกับเรื่องเงินสองอย่างนะครับอ่ะ ส่วนใหญ่ที่ที่ผมทายเนี่ยมันจะเทไปความหมายในลักษณะผู้ชายไปนะผู้หญิงนะถ้าคุณเป็นผู้หญิงอยู่คุณก็ระวังนิดนึงนะถ้าคุณยังยังหมกมุ่นเรื่องพวกนี้อยู่เนี่ยนะครับ คุณก็อาจจะไปเจอใครสักคนเนี่ยนะครับที่ผู้ชายผู้ชายสักคนนะที่เขามีลูกมีเมียอยู่แล้วนะครับแล้วคุณก็ไปพัวพันกับเขาครับ สุดท้ายนะครับคุณก็จะกลายเป็นเมียน้อยเขาโดย โดยไม่ได้ตั้งใจนะครับแล้วก็ที่ผ่านพอคุณเป็นเมียน้อยปุ๊บนะครับ ไอ้คนนี้คนผู้ชายคนนี้นะครับก็จะสูบเลือดสูบเนื้อคุณเลยนะครับ คุณราศีกันครับมาถึงตอนนี้นะครับผมจะบอกนะครับไพ่มันขึ้นหนึ่งใบนะครับเพื่อเตือนสติคุณนะครับถึงแม้ว่าตอนนี้นะครับคุณกำลังคิดว่าคุณเนี่ยหน้าตาดี สองการงานดีสามฐานะร่ำรวยนะครับคุณเกิดปัญหาเรื่องผู้หญิงคุณไม่กลัวอะไรทั้งนั้นนะครับเพราะว่าคุณใช้สไตล์เดิมๆนะครับใช้เงินฟาดหัวเงินปิดคดีไปนะครับคุณไม่ต้องกลัวนะครับเพียงแต่ว่าไพ่เนี่ยอย่างที่บอกผมเนี่ยมันขึ้นใบนี้ขึ้นมานะครับหมายความว่ายังไงนะครับ อนาคตอันใกล้เนี่ยไม่ไกลนะครับสุดท้ายเนี่ยนะครับคุณจะสูญเสียทุกอย่างเลยนะครับคุณจะอยู่คนเดียวเลยนะครับ ถ้วยเทยที่มันเคยเป็นความรักของคุณเนี่ยนะครับที่คุณคิดว่าเป็นความรักเป็นอะไรพวกนี้นะครับ มันจะมันจะล้มแล้วก็หายนะครับเพราะคุณก็จะยืนนิ่งๆอยู่คนเดียวนะครับมันก็หมายความว่าอะไรหลายๆอย่างก็คือหนึ่งอย่างที่บอกนะครับคนที่คุณรักเนี่ยที่คุณคิดว่าคุณเจ้าชู้ยักษ์มีคนอยู่เยอะแยะเนี่ยเขาจะหายจากชีวิตคุณไปนะครับสองก็คือไพ่ใบนี้มันขึ้นมาเนี่ยมันก็ทายได้ อีกแบบนะครับว่าหน้าที่การงานเอ่ยไอ้เงินทรัพย์สินเงินทองคุณเนี่ยนะครับคุณจะสูญเสียไปเยอะเลยนะครับสุดท้ายเนี่ยคุณจะยืนอยู่โดดเดี่ยวอยู่ตัวเปล่าคนเดียวเลยนะครับ เอ่ออย่างที่บอกคุณราศีกันนะครับเตือนจริงๆนะครับไอ้ไพ่ที่ขึ้นมาวันนี้เนี่ยดูแล้วเนี่ยไม่ใช่อนาคตอันไกลเลยนะครับอนาคตอันใกล้เนี่ยแหละครับแต่ใกล้ขนาดไหนไม่รู้นะแต่ดูท่าทางเนี่ยคุณจะหมดเนื้อหมดตัวนะครับแล้วก็ ดูเป็นไปได้นะหมดเนื้อหมดตัวแล้วก็ไอ้คนที่เคยคิดว่าเขารักคุณเนี่ยนะครับคุณเอามีเงินหวานเนี่ยเขาจะจากคุณไปนะครับ อ่ะก็ประมาณนี้นะครับผมสรุปอย่างนี้นะครับคุณราศีกันคุณเป็นคนที่มีพื้นฐานดีนะครับในเรื่องความรักทรัพย์สินเงินทองหน้าที่การงานแต่คุณติดปัญหาเจ้าชู้นะครับ ความเจ้าชู้ของคุณก็สร้างผลผลกรรมลำบากกับคุณในอดีตมานะครับและถึงขนาดนี้คุณก็ยังไม่ได้บทเรียนในปัจจุบันนะครับคุณก็ยังทำพฤติกรรมพฤติกรรมเดิมๆเดิมๆเดิมๆซึ่งคุณคิดว่า เออคุณไม่มีปัญหาคุณก็ยังทำต่อไปเรื่อยๆแต่สุดท้ายแล้วนะผมจะบอกนะชีวิตคุณเนี่ย น่าจะชิบหายเลยนะใช้คำนี้นะชิบหายเลยนะครับถึงตอนนี้คุณได้ไพ่แบบนี้นะครับ น่าจะหมดเนื้อหมดตัวนะครับผมว่ามันเป็นไปได้นะหมดเนื้อหมดตัวสองก็คือไอ้พอคุณหมดเนื้อหมดตัวแล้วไอ้คนที่เขาคิดว่าคุณคิดว่าเขาจะมารักคุณเนี่ยก็หนีหมด โอเคก็ฝากไว้ประมาณนี้นะครับถ้าท่านมีคำถามหรือต้องการแสดงความคิดเห็น ก็ฝากไว้ในคอมเมนต์ด้านล่างนะครับแล้วก็ถ้าท่านชอบคลิปนี้ก็ขอความกรุณานะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปดีๆมานำเสนอต่อไปนะครับวันนี้กราบขอบคุณสำหรับการติดตามครับสวัสดีครับ